ガス購入。
Guten Tag เหล่ากันทุกท่านครับผมตอนนี้อยู่บนเรือกาสคองเล่นโดย
起動完了。指示確認。
HardtobTV Yuki นะ
メートルに自由と勝利を。
ที่ชื่อห้องครับผมห้องนี้ tier หกถึง tier แปดนะครับเรือบรรทุกเครื่องบินเรือพิฆาตและเรือดำน้ำครับผมฝั่งละหนึ่งนะเรือลาดตระเวนฝั่งละสี่เรือประจำบานฝั่งละห้านะครับอ่ะก็เป็นเกมที่มันจะบอกว่าง่ายก็ไม่ง่ายซะทีเดียวนะ
ガス購入。これより奉仕行動を開始する。敵艦を発見したわ。
เดินไปที่โซนดีนะครับเพราะโซนดีนี่ทะเลเปิดมากก็เออหลายๆคนไม่ค่อยมากันประมาณนั้นนะ
観測機を発艦させたわ。敵戦艦を発見した。
ก็ตรงนี้เปิดเครื่องบินนะครับแล้วก็เล็งไปที่หลานโจหายไปพอดีก็กักไว้ก่อนใจเย็นเสียเครื่องบินหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก๊าซคองครับผมก็ยิงไปครับ
援護をお願いするわ。
ปรับปืนมาทางซ้ายเล็กน้อยเล็งไปที่หลานโจตำแหน่งเก่าตำแหน่งเก่านะเหมือนเดิม
援護
เป็นหนึ่งโอเวอร์หนึ่งครับกลับมาเล็งที่คิดอีกรอบหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่อีกรอบกลับมาเล็งที่คิดนะเปลี่ยนเปลี่ยนเป้าครับก๊าซคองเอมีฮาริครับ
敵巡洋艦を発見したわ。
มองใน minimap นะครับแล้วเอ่อยูมิฮาริกำลังเลี้ยวออกด้วยก็ยิงเผื่อไปแรงเกอร์ครับบินมานะอาจจะโจมตีเราก็ได้หรือไม่ก็โจมตีเรือข้างหน้าเราเป็นสองโอเวอร์หนึ่งนะครับที่ยูมิฮาริก็ถือว่าแจ่มเลยแหละอืมอย่างที่ว่าครับแรงเกอร์เขาโจมตีเอ่อเรือข้างหน้าเราก็เอ่อแอสเตเรียนะครับ
敵戦艦を発見したわ。
เป็นหนึ่งครับ ที่ก๊าซคองนะโอเคอยู่โอเคอยู่ยิงได้ damage สวยๆอย่างนี้ก็สบายใจได้นะครับ
エンジンブースト始動よ。
Engine Boost เดินหน้าขึ้นครับเอ้ยถอยถอยก็จะเล่นแถวๆนี้แหละแล้วก็คอยคุมนะครับ
It's grace the chain that keeps me whole.
ก็เดินเข้าโซนสี่ไปแล้วเดินดุ่มๆเลยก็เดี๋ยวก็จมแหละ <laughs> ทะเลเปิดแบบเดินเข้าทะเลเปิดเลยนะครับ
援護射撃をお願い。
เล็งกลับมาที่ยูมิเฮริแบบโอ้โหหันข้างเต็มที่นะแล้วก็ ได้เป้าก็ คำนวณแป๊บแล้วก็ยิงครับ <laughs> อ่ะกลับมาดูฝั่งด้านซ้ายเล็กน้อยครับ ก็อย่างว่าครับบอสโดน โดนเล็งอยู่แล้วแหละ อยู่ในทะเลเปิดนะ ข้ามหัวไปครับ นี่นี่เล็งแบบเผื่อเขาหยุดเลยนะยังหยุดก่อนด้วย
巡洋艦を発見したわ。
จอดนิ่งเลยเหรอ
A ship's true heart
กำลังเดินหน้าอ่า จะเดินเดินแล้วหยุดไหม ก็ไม่รู้ว่ายิงไปนิดนึงนะ ปรับจอซ้ายมือครับมือก็คอยส่องดูนะ เล็งที่นอร์ทแคโรไลนาครับ เป็นสามลูกที่ยูมิฮารินะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ บอส ก็เหลือ เอ่อนอร์ทแคโรไลนาตรงนี้เราต้อง จมลำนี้ให้ได้นะครับ โคโลโดโดนาโจจมไปครับข้างหน้าเรานี่แหละแย่แล้วครับ โดนสวนมา น่าจะ Gascogne นะเพราะว่าสี่ลูกอาจจะเป็นแต่อาจจะเป็นยูมิฮาริก็ได้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นยูมิฮารินะเพราะลูกลูกลูกกระสุนมันแบ่งเป็นคู่ๆอย่างนั้น โอเค ดัชแลนด์ครับผม ปิดนอร์ทแคโรไลนาไปในขณะเดียวกันคิดก็ปิด เอ่อ คังเกโรไปแล้วนะครับ โดนสวนมาเจ็บนิดนึงครับผม ก็ชัดเจนแหละว่าเป็นยูมิฮารินะที่ยิงมาใส่เราก่อนหน้านี้ โอเวอร์สองลูกครับก็ เผื่อน้อยไป เขาเลี้ยวออกข้างไปแล้วเราก็เลี้ยวหนีออกมานะ เน้นทำระยะนิดนึงแหละ ได้เป้าก็ยิงนะครับ เป็นสี่โอเวอร์สองนะผมแต่ damage หมื่นหนึ่งพันกว่าๆคิดว่าน่าจะ ได้ damage over ด้วยนะในลูกที่เพนนะครับก็แย่หน่อยไม่เป็นไรเรากลับมาเล็งที่คิดนะครับแล้วก็เล็งเผื่อเยอะๆหายพอดี หายพอดีเลยไม่งั้นนะได้ยิงนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ อ่าแชมปังที่อยู่ข้างหน้าเนาะเรานะครับเห็นไหมครับตรง ซี สิบ นะครับแชมปังอยู่ตรงนั้นและก็เหลือเราคนเดียว อยู่ข้างหลังประมาณนี้นะครับ ก็หนักแหละ <laughs> เจอเกือบครึ่งทีมเลยอะอยู่ฝั่งนี้นะครับมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกลำนะครับ แรงเกอร์อีกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ <laughs> ประมาณนั้นเลยลากริซเย่มา รวมด้วยเป็นเป็นแปดโอ้โห อ่ะเล็งโคโรโดครับแล้วยิงไป ก็ชัดเจนแหละ เพราะว่าฝั่ง ปีกซ้ายเราอะ ตัว อ่า เสียเปรียบแล้วครับ เขาก็ต้องถอยแหละ เพนสองลูกนะครับผมที่โคโลโดนะ โอเค ก็ได้ damage ดีอยู่ แล้วก็ในเมื่อกี้นี้ครับ นอร์ทแคโรไลนาปิด เอ่อ คองลิงวูดไปนะครับ ไม่ได้ damage จากเรานะ อ่า ยูมิฮาริครับ โดนแชมปางปิดไปแล้วนะครับ ก็หันข้างให้อย่างนี้ก็ดีแหละ เป็นสามนะครับ ผมก็ยิงแต่ลำที่ เอ่อ หันข้างให้แบบชัดเจนนะ อะไรประมาณนั้น ฮูดโดนลากริซเย่ จมไปด้วยไฟนะครับ แถมยังได้อาร์โซนิกมาด้วยก็คือ เพราะว่าโดนเผานานมาก เล็ง เล็งใหม่อะ มาที่ชาเพลแทนครับผม ไม่ดี ไม่ดี หรือ อ่ะ ต้อง ต้องจำใจเอาแล้วครับ ยิงไป ยิงไปที่โคโรโดรอไว้นะครับ เราต้องรีบเดินกลับไปช่วยแชมปางด้วยนะครับ ปั๊บ อ่า หืม ก็เพนหนึ่งโอเวอร์สองนะครับ เมื่อกี้ลูกหนึ่งโดนเข้าที่ข้างเรือเนาะ แต่ได้เป็นกระดอนนะ ก็ อุตส่าห์คือมันมาสูง มันมันไกลแหละ ลูกมันเลยตกข้างบน ประมาณนั้นนะ เล็งมาที่กาสคองครับ ไม่ดีแล้ว ป้อมไม่ดี กลับมาก่อน ตรงนี้ต้องระวังคิดด้วยไง โหหลางโจเดินหน้าใส่แชมปางนะ แชมปางก็หัน หัวเรือหนีแล้ว เพราะว่า ชัดเจนแหละ คือจะวิ่งใส่แล้วก็ปล่อยต่อประมาณนั้นนะ โอ้โห เกือบ เกือบได้ เกือบได้ คือถ้าเรา เรากดต่ำกว่านี้มันก็ อ่า ไม่พ้นภูเขานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า เดี๋ยวแชมปางก็ปิดหางโจไปได้นะครับ ปิดไปได้แล้วนะครับ คิดโผล่ที่กาบซ้ายนะ ไกลมากๆนะครับ ปล่อยไปครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายด้วยนะ เราต้อง เอ่อ หลบตอร์ปิโดนะครับ เพนสามลูก โอเวอร์หนึ่งนะครับ ที่เนาะ เอ่อ ที่โคโลโดนะ คิดเล็งเราโดยเฉพาะ อ่ะ ยิงมาเหอะ อยากยิงก็ยิงมา เพราะว่าปืน ปืนรองผมนี่อัพไว้นะครับ ยิงไปครับ เอาจริงๆนะ ตามจริงผมโฟกัส ไฟล์ปืนรองอะ ปืน secondary น่ะ ไปที่คิดนะครับ แต่ในเกมมันขึ้นใน replay อะมันขึ้นว่าไม่ได้เลือก เออ เดี๋ยวซ้ายสุดครับ เล็งไปที่ Ranger ครับกำลังเดินหน้ามาด้วย แล้วเลี้ยวเปิด อ่า เดี๋ยวเปิดข้างให้เรา
作戦遂行能力低下。
โดนตอนหนึ่งลูกครับ กด R อ่า กด R กับกด U นะครับ
増援を求む。
เดี๋ยวซ้ายยาวๆไปเลย ไม่ต้องดึง ไม่ต้องดึงต่อ วนไปเลยครับ
目標視認。
ปืนรองนี่ยิงโดนสักทีเถอะ
殲滅を開始する。
เอ้ย อ้าว <laughs> ยิงไปเมื่อกี้ได้ Ranger นะครับ แล้ว อ่า ดัตแลนด์นะครับผม ติดคิดไป
対応完了よ。
ก็เมื่อกี้นี้ถ้าหากปืนรองเรา ยิงโดนได้แบบสวยๆก็ดีเลย มาดูตรงฝั่งโซนดีนะครับ สามลำนี้เราต้องเดินหน้าขึ้นนะครับ
Others chase noise and spectacle.
เล็งไปที่แม่เป้าไม่ดีใจเย็นนะครับ ชาเพลนะครับ อยู่ในระยะเราแหละ
N'est qu'un vide. Every order, every turn, balance between
ก็เลยยังไม่ยิงนะครับ เพราะว่าถ้าเรายิงปุ๊บมีสิทธิ์ที่ชาเพลจะยิงเรานะ Gascogne ยิงเรามาแล้วนะ ผมเพิ่งจะสังเกตเห็นเพราะว่าแถบชื่อมันบังไง เออ โอเค เล็ง ยิงไปครับ โอเวอร์เจ็ดลูกเลยนะ ก็เพราะ เพราะว่า เออ คือผมเล็งต่ำแล้วอะ แต่แบบ ได้โอเวอร์เจ็ด น่าจะเพราะ เอ่อ อยู่ใกล้เกินไป อยู่ใกล้เกินไปมันก็เลยแบบทะลุไปนะครับ พลังการยิงแรงอะ อืม เล็งใหม่ครับ ข้างล่างเลย
火災発生よ。消火なさい。
Citadel หนึ่งครับผม แล้วก็ โอเวอร์อีกหนึ่ง
作戦遂行能力低下。
ช้าๆครับ
増援を求む。
ติดชาเพลไปนะ ก็อย่างที่เห็นครับ ผมเล็งแบบตรงน้ำเลยอะ คืออีกที่เหลือลงน้ำแน่ๆแหละ ส่วนที่ได้ Citadel นี่ก็คือมันลงน้ำแล้วก็โดนเรือแล้วก็เข้าไปโดน Citadel อะไรประมาณนั้น อย่างที่ Gascogne ครับ ในขณะเดียวกันเราเดินหน้าใส่โคโลโดนะ
対応完了よ。
โอ้ อ่ะ ปืนลองพร้อมก็ยิงไปแล้วแหละ เป็นสาม over หนึ่งนะครับ ที่กาสคองนะ หันกลับมานิดนึงดู โคโรโดปืนลองเรายิงอย่างยิงแล้วครับไป ยิงช้าไงผมก็ไม่เข้าใจ ทำไมยิงช้าจัง
作戦遂行能力低下。
ยิงไปครับแล้วยิงไปอีก
増援を元に。
เดี๋ยวออกซ้ายหน่อยครับ นิดนึง เดี๋ยวพอเลี้ยวเปิดมากไม่ได้ ถ้าเลี้ยวเปิดมากนี่เดี๋ยวโดนโคโรโดสวนมาแล้วเจ็บนะ ไม่ได้ damage เลยนะครับ จากที่ยิงกาสคองไปเมื่อกี้ เล็งปืนมาที่โคโรโดอีกรอบเลย
エンジンブースト始動よ。
คราวนี้ ดูดิ ยิงมาไหม ไม่ยิง โอเค เอ๊ะ ยิงมา เมื่อกี้เหมือนเห็นปืนแบบแวบๆก็เลยหันกลับไปดูอีกรอบว่า เอ๊ะ ใช่ไหม เล็งมาใช่ไหม โอเค เราโดนกัสคองยิงมาแล้วเมื่อกี้ แต่ว่าเขาไม่ได้ damage นะครับ แต่โคโรโด โคโรโดได้ damage จากเราไป ก็ ตรงนี้ก็ เราต้องเลี้ยววนนะครับ
火災発生よ。
ไป
消火なさい。
ปืนแท่นหลัง ปืนรองแท่นข้างหลังมันไม่ยอมมายิง ไป ยิงให้หมด ทำไมแท่นหลังไม่หันมายิง ยิงแท่นหลังหันมายิงนะครับ ผมปืนรองนะ ปืนรอง ผมก็ขับวนอย่างนี้ไปนะครับ แล่นวนไป เล็ง ข้างล่าง นิดนึง โอ้โห
兵装起動。
ได้เป็น
火力全開。
ไฮคลิเบอร์มานะครับ ซ้ำอีกทีนึงครับ ปิดไป ก็ Battle in Arm ครับ
うん、やるじゃない。
เล็งที่ก๊าซคองรอไปเลย ยิงแป๊บ ยิงอีกทีหนึ่ง ย้ำแหละ ย้ำ <laughs> โอเวอร์หนึ่งนะครับ ในขณะเดียวกันตอนที่ลูกกระสุนไปโดน ดัตแลนก็ ยิงด้วยปืนรองปิดไปพอดี ประมาณนี้
報告。
ก็โอเคแหละ
対象の殲滅を確認。
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ไว้เจอกันในคราวหน้านะครับผมยังไงก็ไลค์
戦闘任務完了。
แชร์ Subscribe แล้วก็กดไลค์กันด้วยแหละ เฮ้ย ไลค์ แชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ โห อย่าลืม นะครับ ก็ไปละเจอกันครับ
Ships still gleam.